เราจะมาทรอลลิ่งปลากระสูบที่ต้นน้ำ หืมแรงดีนะทุกคนตัวนี้โอ้ยเหี้ยใหญ่สัส โอ้โหใหญ่จัดทุกคน
ไอ้นี่น่าจะไซส์สองได้อยู่นะตัว
ครับทุกคน อืมโดน
ใหญ่โดนไป
อยู่อยู่ปลาปลาอยู่ อยู่ อยู่ ก็สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่เขื่อนลำแชะนะเป็นเวลาเย็นละตอนนี้ ก็ตอนนี้เรามาที่ต้นน้ำลำแชะกันนะทุกคนช่วงนี้ลำแชะนี่ก็น้ำแดงลงกระสูบเข้าเยอะนี่เห็นใน Facebook นี่ปลาเข้าเยอะมาก วันนี้เนี่ยเราอยู่กับไต่เล็กทุกคน นี่ครับผม นั่งอยู่ตรงนี้ก็อ่าพรุ่งนี้เราจะลงไปตีชะโดกันนะทุกคนแล้วก็อาจจะมีกระสูบต้นน้ำบ้างวันนี้เรามาถึงเร็วไต่เล็กก็เลยพาเราออกมาตกปลากระสูบก่อนช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ใช่ ใช่ วอร์มก่อนวอร์มปลากระสูบกำลังดีครับเนี่ยเดี๋ยวก็สักพักเดี๋ยวก็ได้ตัวได้ตัวอีกแล้ว
<laughs> กำลังดี อ่าโอเคสุดยอดทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้สักกี่ตัวอันนี้ผมเอาเหยื่อกระดี่ Vibration อ่า เอส ที ของ King Fox นะทุกคนตัวใหม่เอามาเทสคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะวางตลาดละยังไงทุกคนรอรับชมกันนะครับผม
ไปเหรอ
ทุกคนนี่ผมเพิ่งถ่ายเปิดกล้องเสร็จนะทุกคน มาแล้วตัวแรก
บอกแล้วว่าได้
<laughs> รีบเกินโอ้โห
สายกำลัง
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเอาขึ้นเรือก่อนนะเดี๋ยวมารับชมกันมีคนเขาปาดหน้าผมไปละเดี๋ยวรอดูทุกคน ทุกคนตัวแรกมาแล้วนะตัวนี้ไซส์ได้อยู่นะประมาณสักครึ่งโลได้เนาะ
ได้เยอะได้
น่าน่าจะกว่านิด
ครึ่งโลบวกบวกอ่ะ
ขีด
อ่าประมาณนั้นตัวนี้ทุกคนนี่ Vibration เอส ที สีชมพูนะทุกคน ต้นน้ำลำแชะได้ผลนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันครับผมสุดยอดครับ นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศการทอริ่งปลากระสูบนะ สุดยอดเลย เราก็จะปล่อยเหยื่อแล้วก็จะให้เรือเนี้ยลากเหยื่อเราขึ้นมาตามร่องน้ำ ไม่ไม่เคยทำมาก่อนเลยทุกคนครั้งแรกเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นไงมั่ง ทุกคนแต้มที่สองมาแล้วนะ ทอริ่งกระสูบโอ้โหเพิ่งเคยเจอทุกคน มาละ
เพิ่งเคยเจอ
ขึ้นยัง
ไม่มีตัวหน่อยเมื่อวานมีแต่รู้
<laughs> นี่ทุกคนมาแล้วนะ
โลกว่าเลย
อืม เอกลักษณ์ของลำแชะนะทุกคนที่อื่นไม่มีนะ
ที่อื่นไม่เจอ
ทรอลลิ่งปลากระสูบ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นเรือก่อนนะครับผมเดี๋ยวทุกคนนี่แต้มที่สองดีขึ้นมาหน่อยนะตัวนี้นี่ไซส์ประมาณแปดขีดเนาะ
ทอ ทอลลิ่งครับปลากระสูบลำแชะ
ทรอลลิ่งกระสูบ <laughs> เคยพบเคยเห็นไหม สุดยอดแล้วโอเค
เอาไป
โอเคครับทุกคน โดนอีกแล้วหมาอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย โอ้โห มาแล้วทุกคนนี่ทรอลลิ่ง ตัวที่สามไหม
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
แต่ตัวนี้เล็ก
ตัวนี้ไม่ใหญ่อะ
ตัวนี้ไม่ค่อยสู้
เฮ้ยก็ มันก็ยังดีกว่าไม่โดนนะ
อ่านับหนึ่ง
ใช่ไหม
นับหนึ่ง
แต้มที่สามนะตัวนี้ทุกคนทรอลลิ่งทรอลลิ่งกระสูบลำแชะ ถามถามไต่เล็กดีกว่าหลักสูตรหลักสูตรนี้มาไงครับนะ แต่ทุกคนปลามา
ไม่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นเรือก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูเรือกัน แต้มที่สามมีทุกคนไซส์ได้อยู่นะนี่
อ่าไซนี้ไซนี้โอเคอยู่
ทอลลิ่งทอลลิ่ง หลักสูตรไหนก็ไม่รู้ทุกคน เฮ้ยทุกคนในนี้บอกก่อนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณพ่อนี่ตัวที่สามแล้วนะทุกคนตีกระดี่หนึ่งทอลลิ่งอีกสองตัวนะผมยังไม่โดนเลยผมยังไม่ได้ปลาเลยทุกคน เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยว มาหาปลาตัวแรกของวันก่อน วันนี้บอกเลยไม่อยากแห้วโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมกัน ทุกคนผมโดนแล้วนะ ทอลิ่งกระสูบอ่ะทุกคน โอ้โหแม่งกว่าจะโดนมืดเลยอ่ะทุกคน แต่ยังดีนะทุกคนที่โดน ผมคิดว่าจะไม่รอสาระเดี๋ยวมาดูกัน ว่าไซส์ประมาณไหนทุกคน อ่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ ชูดว่ะได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไซส์โอเคอยู่
ไซส์อยู่นะใหญ่อยู่นะ
ไซส์
ไซโลไซโล โอเคสวยงามทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน นี่ทุกคน ไซส์นี้ใช้ได้อยู่นะตัวแรกของผมวันนี้โหเล่นเอาฟ้ามืดเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราใกล้กลับละว่าจะวนอีกรอบหนึ่งพอทุกคนยังไงรอรับชมกันครับ อ่าโอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับขึ้นมาที่ต้นน้ำอีกรอบหนึ่ง เมื่อเช้าเราลองไปตีปลาชะโดกันดูละนะแต่ว่า ค่อนข้างยากบอกเลยยากมากเพราะว่าลมเนี่ยค่อนข้างแรง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทรอลลิ่งปลากระสูบที่ต้นน้ำอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเชื่อว่าหลายๆคนยังงงอยู่ว่าทรอลลิ่งต้นน้ำเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไต่เล็กอธิบายคร่าวๆหน่อยครับผม
ก็ปล่อยสายจาก ตูดเรือประมาณสี่สิบเมตรครับ แล้วเอาเรือ เร่งเครื่องให้เบา ที่สุดตอกตอกตอกไปเดี๋ยวปลากระสูบมันก็จะวิ่งเข้ามาโฉบเองครับ
อ่าอันนี้ก็จะเหมือนการทรอลลิ่งน้ำเค็มนะทุกคนแต่ว่าเราเอามาใช้กับน้ำจืดผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แค่ไม่กี่ที่ในประเทศไทย ที่ทำกันเป็นจริงเป็นจังซึ่งลำแชะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเขาขึ้นชื่อเรื่องการทรอลลิ่งปลากระสูบทรอลลิ่งปลากายมาหลายปีแล้วเนาะไตเล็กเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าศาสตร์นี้มันเป็นยังไงก็เปิดโลกตกปลาของผมเหมือนกันเมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองทำทรอลลิ่งก็สนุกไปแบบเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับคุณผู้ชม รอรับชมได้เลยครับ เรามา ต่อตัวแรกของวันนี่กว่าจะได้ทุกคน มาแล้ว โอ้โหกว่าจะโดนนะทุกคนตัวแรกของวัน มาแล้วครับผม อุ้ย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  โอ้โหแรงดีนะทุกคนตัวนี้
ไซส์ใหญ่
อุ้ยเหี้ยใหญ่สัส โอ้โหใหญ่จัดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมี เดี๋ยวก่อนนะค่อยๆ
น่าจะมีครึ่งบวก
โอ้โหใหญ่จัดอะ อ่ะไต่มาลอยละ แป๊บนึงอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอุ้ยรอดแล้วเว้ยวู้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนเดี๋ยวมาดูกัน กว่าจะรอดทุกคนวันนี้โอ้โหลุ้นมากเลย โอ้ทุกคนนี่กว่าจะโดนตัวแรกของวันนะมาละ ไซส์น่าจะไซส์สองได้อยู่นะตัวเนี้ยผมว่า นี่ทุกคน กัด ไอ้ปลั๊กดำลึกนี่เราทำทรอลลิ่งกันมา ไม่น่าเชื่อนะ สุดยอดเลยกว่าจะโดน ดีใจมากครับผมตัวนี้ไม่แห้วละ สุดยอดครับ นี่ทุกคนผมก็จะปล่อยสาย ไปแบบนี้นะปล่อยเราจะใช้เหยื่อดำลึกตัวเล็กๆแหละทิ้งไว้ที่ท้ายเรือ เราก็จะให้เรือเนี่ยเดินเครื่องไป นะทุกคน นี่ก็จะทำประมาณนี้แล้วที่เหลือนี่เราก็ปล่อยให้เรือเนี่ยลาก เหยื่อเราไปเลย ปลากระสูบที่วิ่งตามมาก็จะเข้ามากัดเหยื่อที่เราลากไว้ ปลาปลาปลาอันนี้ปลาโดนครับทุกคน อืมโดน มาแล้วทุกคน อืมกระสูบ ไล่เหยื่อเจอจนได้ โอ้โหหลังจากพยายามมาตั้งนานนะทุกคน ในที่สุด เราก็ มีวันนี้อู้ไซส์ดีนะทุกคนตัวนี้ปลาโลปลาโลทุกคน
เกิน
ใหญ่เกินนะ โอเคมา
ไม่ใช่น้ำมันเล็ก
เดี๋ยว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 เราค่อยๆเลี้ยงนะทุกคนไม่อยากพลาด
เพราะไซส์เท่ากันเลย
โอเคครับมาเลย ไม่อยากพลาดนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูบนเรือกันทุกคน สุดยอดเลยทุกคนตัวนี้ ใหญ่มากนี่ นี่นะทุกคนอีกแต้มหนึ่ง โหตัวนี้ไซส์โคตรตึงอ่ะผมบอกเลยใหญ่จัดทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มจับทางได้แล้วทุกคนว่าทำยังไงให้เราได้ปลาไซส์ ตึงๆแบบนี้เดี๋ยวเราทำกันต่อไปแล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับผมโอเคครับ อยู่อยู่ปลาปลาอยู่ อยู่อยู่ดีครับอยู่ดีครับ โอ้ไต่เล็กดูบินมาเลยนู่นนะ อยู่ โอ้โห บินมาเลย สงสัยไม่ใหญ่มากทุกคนอันนี้ผมย้ำหนักด้วยนะเนี่ย บินมาเลยทุกคนเมื่อกี้โอ้ไซส์เล็กทุกคน ไซส์เล็กๆตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรายกเลย
เฮ้ยไซส์เล็กก็นับผมนะ
ไซส์เล็กเออได้ไม่มีปัญหา นี่ทุกคนแต้มที่สามของผมแล้วนะเดี๋ยว ถ่ายรูปหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหโอเคด้านนั้นก็ได้ครับนี่นะทุกคนนี่มาละแต้มที่สามของผม เล็กไปหน่อยแต่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวนี้เราปล่อยไปดีกว่ามันยังเป็น อ่าวัยที่เจริญเติบโตได้มากกว่านี้ทุกคนโอเคครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่แพร้านอาหารนะแพน้องการวันนี้ก็ยอมแพ้ละ <laughs> ไม่ไหว สถานการณ์เป็นไงครับแต่เล็กวันนี้
ย่ำแย่ครับแพ้เยอะ
สนุกสนาน
โอ้
สนุกสนาน
วันนี้ต้นน้ำนี่ตลาดนัดเลยอะ
แพ้เยอะ ตลาดนะ
เต้นไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลย แพ้ก็ขึ้นไม่หยุดเหมือนกัน
ยังดีทุกคน ยังดีที่ว่าเราเอาตัวรอดมาได้นะวันนี้ก็ได้กระสูบไซส์สวยๆเลยสองตัวมาแล้วก็ได้ไซส์อ่าเล็กๆมาอีกตัวหนึ่งนะเป็นการปลอบใจก็โอเคเดี๋ยวยังไงเราหาวันกลับมาแก้มือใหม่แน่นอนทุกคนรอรับชมกันในตอนถัดไปได้เลยโอเคครับทุกคนแล้วเดี๋ยวทริปนี้เราก็จากกันไปที่ตรงนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Fisherman and Cafe ด้วยครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผม